ครับก็สวัสดีอีกเช่นเคยนะครับกับ อี พี ที่สองนะครับ ในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาของชั้น มัธยมศึกษาปีที่สองนะครับ กับครูโกเช่นเดิมนะครับนักเรียน สำหรับวันนี้นะครับเราจะมา เข้าสู่เรื่องของ ชีวิตและครอบครัวนะครับอ่าทีนี้มาดู ก็หนีไม่พ้นนะครับวัยรุ่นตามเคยนะครับ วัยรุ่น กับเจตคติเรื่องเพศ สองวัยรุ่นกับปัญหาผลกระทบจากการมีเพศสัมพันธ์ในวัยเรียนอ่าทีนี้ครับมาดู วัยรุ่นกับเจตคติ ในเรื่องเพศ อ่าทีนี้ครับมาดูครับว่า วัยรุ่นเรานะครับเป็นเราเออเราใช้คำว่าเรานะครับครูก็ครับเหมือนกันครับวัยรุ่นเหมือนกันเรา วัยรุ่น เป็นวัยที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากเลยนะครับนักเรียน เปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเอ่ย หนึ่งนะครับร่างกาย ใช่ไหมครับ ร่างกายเปลี่ยนแปลงไงบ้างนักเรียนสูงขึ้นโตขึ้นใหญ่ขึ้นใช่ไหมนักเรียน ร่างกายจิตใจ จิตใจเปลี่ยนไหมครับเปลี่ยน เมื่อเราโตขึ้นเข้าสู่วัยรุ่นขึ้น เราจะมาเล่น เล่นขายของเล่นลูกแก้วเหมือนเด็กๆเหมือนเดิมได้ไหมครับไม่ได้ จิตใจสภาพใจแล้วก็เปลี่ยนไปนะครับ รวมทั้งพัฒนาการทางเพศนะครับ วัยรุ่น เป็นวัยที่มี วุฒิภาวะทางเพศ โดยเฉพาะวัยรุ่นหญิง และวัยรุ่นชายนะครับมีการเปลี่ยนแปลง ทางระบบสืบพันธุ์ มีการเปลี่ยนแปลงทางระบบสืบพันธุ์ยังไงครับอ่าอย่างเช่นเพศชาย เริ่มมีอะไรครับเริ่มมี อสุจิใช่ไหมครับเพศหญิงก็เริ่มมีเลยครับเริ่มมีรอบเดือนหรือว่าประจำเดือนนะครับ เรื่องนี้มันไม่น่าอายนะครับเป็นเรื่องที่เราควรรู้นะครับ อย่างที่บอกแล้วว่าสุขศึกษาก็คือการเรียนรู้เกี่ยวกับร่างกายของตัวเราเอง ทั้งภายนอกและภายในนะครับมี ปัญหาก็มาปรึกษาได้นะครับกับคุณครูครับทุกท่านนะครับได้หมดเลย ให้คำปรึกษาได้ทั้งหมดนะครับ วัยรุ่นมีการเปลี่ยนแปลงในระบบสืบพันธุ์นะครับหรือ มีความสามารถพร้อมที่จะให้กำเนิดบุตร พร้อมที่จะให้กำเนิดบุตรเห็นไหมครับ คือเมื่อเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นเพศชายก็มีเลยครับมีมีมีอสุจิ ขึ้นมา ผู้หญิงก็มีนะครับมีรอบเดือนก็อันนั้นคือมันเป็นผลจากการทำงานของต่อม ไร้ท่อในร่างกายของเรานะครับ <coughs> สำหรับ ความคิดในเรื่องเพศ ของวัยรุ่นนะครับ ที่ จะเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม มันก็อยู่ที่ความคิดเจตคติความคิดของแต่ละบุคคล ซึ่ง ถ้าบุคคลใดนะครับมีความคิดที่ ที่ดีมีการแสดงออกทางพฤติกรรมที่ดี ปัญหาต่างๆมันก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับ คือ ปัญหาก็จะไม่เกิดขึ้นแล้วเราก็จะก้าวเข้าไปสู่วัยผู้ใหญ่อย่างมีความสุขอ่าบอกว่านะครับ ทีนี้มาดูความหมายของเจตคติ หมายถึงท่าทีท่าทางหรือความรู้สึก ที่มีต่อเพศ ซึ่งมีความสัมพันธ์คาบเกี่ยวระหว่างความคิดความรู้สึกอ่าความคิดความรู้สึกความรู้ความเข้าใจความเชื่อต่างๆนะครับนักเรียนอันนี้ก็คือ เจตคติของแต่ละบุคคลนะครับก็จะมีความเชื่อยังไงบ้างความคิดความรู้สึก ยังไงก็แล้วแต่ตัวบุคคลอาจจะไม่เหมือนกันนะครับนักเรียน ทีนี้มาดูพฤติกรรมทางเพศ ก็หมายถึงอะไรครับนักเรียน ความรู้สึกนึกคิด ทัศนคติ การแสดงออกของบุคคลที่เกี่ยวกับเรื่องเพศหรือ เรื่องที่มีอิทธิพลต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ การมีพฤติกรรมทางเพศที่ถูกต้องและเหมาะสม จะทำให้เกิดผลดีต่อสุขภาพของเราเอง ส่วนบุคคลที่มีความคิด ไปในทางลบนะครับนักเรียน ไปในทางลบจะส่งผลเสียต่อสภาพ ร่างกายสุขภาพ จิตใจต่างๆที่ตามมานะครับก็คือจะส่งผลเสีย ต่อตัวเราเองทั้งนั้นนะครับมีแต่ใคร มีแต่ตัวเอง ทีนี้มาดูปัญหา วัยรุ่นกับปัญหาและผลกระทบ ของการมีเพศสัมพันธ์ ในวัยเรียนหรือว่าในวัยอันควร อันนี้นะครับมันเป็นปัญหาใหญ่ ปัญหาใหญ่ของสังคมนะครับในปัจจุบัน ทุกสถาบันนะครับจะพบปัญหาทำนองนี้นะครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าวัยรุ่น เมื่อเริ่มเข้าสู่วัยรุ่น ร่างกาย มีการพัฒนา ร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงทั้งภายนอกและภายใน ซึ่ง การเปลี่ยนแปลง จะส่งผล ต่อสภาพจิตใจของ ตัววัยรุ่นนะครับไม่ว่าหญิงหรือชายครับเหมือนกันนะครับ การเปลี่ยนแปลง ของสังคมไทยในปัจจุบันนะครับนักเรียน ซึ่งปัจจัยและสถานการณ์ต่างๆที่ล่อแหลมและอันตรายต่อวัยรุ่น มันล่อแหลมยังไงเอ่ย ทั้งสื่อต่างๆครับที่ นักเรียนสามารถเข้าถึงได้ง่ายใช่ไหมครับนักเรียนเช่นอะไรครับโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆเยอะแยะเลยปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งมันก่อให้เกิดอันตราย สำหรับบุคคลที่ เลียนแบบ ลอกเลียนแบบในทางที่ผิดๆใช่ไหมครับ หากวัยรุ่นมีพฤติกรรมทางเพศที่ไม่เหมาะสม มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม จนเกิดการมีเพศสัมพันธ์ได้ นั่นแหละครับ อาจจะก่อให้เกิดปัญหาต่างๆที่ตามมาครับเช่นติดโรค ทางเพศสัมพันธ์ หรือ เพศหญิงอาจจะ ท้อง ในวัยเรียนอันนี้ก็คือปัญหาที่ตามมาครับ ซึ่งปัญหาเหล่านี้มัน ใหญ่ โตมากเกินกว่าที่เราจะ แบกรับได้นะครับนักเรียนเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเรายังไม่พร้อม ทีนี้เรามาดูความหมาย ของการมีเพศสัมพันธ์ก่อนนะครับความหมายก็คือ การร่วมประเวณี หรือแสดงพฤติกรรมแห่ง ความสัมพันธ์ทางเพศต่อกัน ก็คือ แสดงความสัมพันธ์ทางเพศระหว่างใครครับชายกับหญิง พูดง่ายๆครับก็คือมีเพศสัมพันธ์กัน ใช่ไหมครับก่อนวัยอันควร โดยตั้งใจก็ดีหรือไม่ตั้งใจก็ดี หรือ หรือภัยจาก เพศก็ดีคำว่าภัยจากเพศคืออะไรครับก็คือการที่เรา ในในข่าวมีครับอาจจะโดนข่มขืน แล้วก็ตั้งท้องโดยไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมครับขาดความรู้ โดยเฉพาะสถานการณ์แบบนี้ครับเกิดขึ้นได้ กับวัยรุ่นเป็นส่วนใหญ่นะครับนักเรียน สาเหตุ ของการมีเพศสัมพันธ์ มีสาเหตุหลักๆอยู่สองอย่าง สองอย่างนะครับสาเหตุของมัน หนึ่งเกิดจากสิ่งเร้า เกิดจากสิ่ง เร้าภายในธรรมชาติหรือว่ามันเป็นไปตามธรรมชาติ ก็อย่างเช่นการทำงานของต่อม ไร้ท่อ ต่างๆในระบบร่างกาย ซึ่งไปกระตุ้น ให้เกิดสิ่งนั้นสิ่งนี้ขึ้นมาเช่น ต่อมเพศของเพศชายก็ สร้างฮอร์โมนกระตุ้น ให้เกิดการสร้างอสุจิก็เช่น ประมาณนี้นะครับ อันนั้นก็คือเป็นไปตามธรรมชาติ ส่วนสิ่งเร้า ภายนอก สิ่งเร้าภายนอก ก็มีความสำคัญนะครับ ที่ส่งผลให้เกิดอารมณ์ทางเพศ และแสดงพฤติกรรม ทั้งที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจครับแสดงพฤติกรรมออกมา สถานการณ์ที่ส่ง ผลให้เกิดความเสี่ยง ความสัมพันธ์สิ่งเร้า สิ่งเร้าต่างๆเหล่านี้นะครับสิ่งเร้าภายนอก ก็เช่นอะไรครับที่กล่าวมาแล้วครับนักเรียน สื่อ หนังสือ อินเทอร์เน็ตสื่อลามกหนังซีดีอะไรต่างๆละครภาพยนตร์ อันนี้ก็เป็นสื่อสิ่งเร้าภายนอกซึ่ง ถ้า เราเสพเราดูเราใช้แล้วเรา เกิดการลอกเลียนแบบ นั่นนะครับคือเกิดผลเสีย ต่อตัวใครครับต่อตัวเอง ใช่ไหมครับ อ่ะทีนี้เรามาดู วัยรุ่น กับการป้องกัน และหลีกเลี่ยง โรคติดต่อจากการมีเพศสัมพันธ์อ่า คำว่าโรคติดต่อจากการมีเพศสัมพันธ์จะไม่เกิดขึ้น ถ้าหาก ตัวเรานะครับตัวเราไม่มีเพศสัมพันธ์โรคมันก็จะไม่ติด แน่นอน ใช่ไหมครับณที่นี้โรคติดต่อที่เราจะพูดถึงครับหลักๆเลยก็คือเลยครับ ที่เป็นปัญหาใหญ่ครับก็คือเลยครับ โรคเอดส์ใช่ไหมครับนักเรียน โรคเอดส์ ถามว่า โรคเอดส์ ติดต่อ ได้ทั้งหมดกี่ทาง กี่ทางครับติดต่อได้หลักๆเลยกี่ทางนักเรียนครับ เอาเฉลยเลยนะครับนักเรียนอ่าดูนะครับ เอดส์ ก็หมายถึงนะครับก็หมายถึง กลุ่มของ อาการโรคที่เกิดจากภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราบกพร่อง ก็คือเมื่อร่างกายของเราครับตัวเราเนี่ยคือ ไม่มีภูมิต้านทานแล้ว เชื้อโรคทุกอย่างเลยนะครับก็สามารถเข้าสู่ร่างกายเราได้ เมื่อร่างกายเราอ่อนแอเมื่อไหร่ครับเมื่อไหร่ปุ๊บเชื้อโรคก็เข้าสู่ร่างกายเรา ทำร้ายร่างกายเรา เกิดการติดเชื้อต่างๆ นี่ครับ เชื้อ เอช ไอ วี หรือเอดส์นะครับเข้าสู่ ร่างกายได้หลักๆสามทางนะครับ หนึ่ง เพศสัมพันธ์ โดยขาดการป้องกัน สอง ทางเลือด ทางเลือดณที่นี้บางคนคิดว่าการดื่มเลือดกินเลือดไม่ใช่นะนักเรียนก็คือการใช้ ใช้ใช้เข็มฉีดยาร่วมกันพวกสารเสพติดหรือว่าการสักสักลายสักยันต์หรือ หรือการใช้ใบมีดโกนมีดตัดเล็บร่วมกันอันนี้ก็สามารถติด ได้นะครับก็คือรวมๆก็คือทางเลือด สองก็คือทางจากแม่สู่ลูก ติดได้สามทางหลักๆนะครับ หลักๆเลยสามทาง บางคนถามว่า กินข้าว กินข้าว ร่วมกับผู้ป่วยที่ติดติดเชื้อเอดส์มีโอกาสติดเอดส์ไหมครับ บอกตรงๆตรงนี้นะครับว่าไม่ติด มีคนถามอีกว่า เรา จูบปากกับผู้ที่ติดเชื้อเอดส์เราติดเอดส์หรือเปล่า ถ้า ปาก เราไม่มีบาดแผลหรือไม่มีแผล ไม่ติดครับไม่ติดเพราะอะไรครับเพราะว่าหลักๆเลยเอดส์จะติดต่อกันได้แค่สามทาง หนึ่งทางเพศสัมพันธ์ จูบกันเฉยๆไม่ติดแน่นอนครับสองทางเลือดสามแม่สู่ลูกถามว่าแล้วใน ที่เขาบอกว่าสารคัดหลั่ง มีเชื้อเอดส์ มีครับในน้ำลายเรามีไหมมีครับแต่ในมันมีในปริมาณที่เล็กน้อยมาก การที่เราจะติดเชื้อเอดส์จากน้ำลายผู้ป่วยหนึ่งนั่นก็หมายถึงเราต้องกินน้ำลายของผู้ป่วยเป็นขันๆเป็นแก้วๆนะครับนักเรียน หลักๆเลยก็คือสามทางครับ เพศสัมพันธ์ เลือด จากแม่สู่ลูก เห็นไหมครับรูปภาพผู้ที่ติดเชื้อเอดส์น่ากลัวไหมครับนักเรียน น่ากลัวมากนะครับอันนี้คือเป็นแค่ภาพตัวอย่างนะครับ ภาพตัวอย่าง ของผู้ที่ติดเชื้อเอดส์ เห็นไหมครับอันนี้ก็คือการ มีเพศสัมพันธ์ ก่อนไปควรนะที่มาดูครับสาเหตุของมันเป็นไงบ้างครับนักเรียนอ่าสาเหตุปัญหาที่ตามมาโอ้โหเยอะแยะยากมโหฬารนะครับการป้องกันยังไงนะครับเรียนมีมีบอก อ่าก็ สำหรับ ชีวิตและครอบครัวครับในในหน่วยการเรียนนี้นะครับก็คือพูดถึงโรคติดต่อ เห็นไหมครับอ่า ก็ ฝากไว้นะครับนักเรียน รักนวลสงวนตัวดีที่สุดนะครับไม่มีใครรักเราเท่ากับพ่อแม่นะครับนักเรียน สำหรับในคาบนี้นะครับก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ